เราก็ลองคิดดูสิว่าแม้กระทั่งทางโลกเนี่ยที่คนที่เสียสละไปทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ยถ้าเรามาคิดดูดีๆเนี่ยแค่เขาอยู่เฉยๆอยู่บ้านเฉยๆทำงานปกติทั่วไปเนี่ยชีวิตเขาก็น่าจะมีความสุขเนาะแต่พอเขาอาสาที่จะมาทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยแน่นอนว่ามันยากที่จะทำให้ถูกใจใครได้ ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมีเปี่ยมล้นในจิตใจของผู้ที่มาเป็นผู้นำน่ะก็คือในเรื่องของความเมตตากรุณา และที่พ่วงติดไปแน่ๆเลยก็คือในเรื่องของความอดทนนี่แหละ คือมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลักถึงจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ก็คงเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ เป็นเบอร์หนึ่งเลยเนาะในการเป็นตัวอย่างในเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ทำเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวเนาะ ท่านก็ทำหน้าที่เนี้ยมาหลายภพหลายชาติแล้ว ทุกภพทุกชาติก็จะทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยแหละ ในการเป็นผู้นำในการไปโปรดสัตว์ให้ได้มีโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมี จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมภพชาติสุดท้ายก็ได้มาเกิดเจอกันเนาะแล้วก็ได้มาตรัสรู้ธรรม แล้วก็ได้เผยแพร่ คนไหนที่มีสายบุญร่วมอยู่ก็ได้มาฟังธรรมแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรม จากชาดกในหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยก็เคยสั่งสมบุญร่วมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาติเนาะจนกระทั่งมาเจอกันชาติสุดท้าย แล้วก็ไปถึงฝั่งพระนิพพานด้วยกันเนาะอย่างนั้นนั่นแหละ